ข้อใดเป็นสมบัติของดาวเคราะห์ยักษ์ของดวงอาทิตย์นะ ดาวเคราะห์ยักษ์ของดวงอาทิตย์เขาพูดถึงใครลูก เขาพูดถึง ดาวเคราะห์ที่เป็นดาวเคราะห์แก๊สใช่ไหม นะ มันคือ กลุ่มดาวเคราะห์แก๊สนะ ดาวเคราะห์แก๊สในระบบสุริยะของเรา มีกี่ดวงลูก มีทั้งหมดสี่ดวงนะ สี่ดวง ได้แก่ ดาว พฤหัสใช่ไหม อะไรอีก ดาวเสาร์ อะไรอีกคะ ยูเรนัสเนาะ แล้วสุดท้ายก็คือ เนปจูน นะซึ่งเป็นดาวเคราะห์ที่มีองค์ประกอบเป็นแก๊สทั้งหมดอ่ะเดี๋ยวเรามาดูช้อย กอไก่มีความหนาแน่นสูงมาก ขอไข่ประกอบด้วยหินเป็นส่วนใหญ่ไม่ใช่แล้ว เพราะมันประกอบด้วย แก๊สถูกไหมพี่ตัดข้อนี้ทิ้งเลย มีแสงสว่างในตัวเอง ดาวเคราะห์มีแสงสว่างในตัวเองไหมลูก ไม่มีนะคะ ดาวเคราะห์ไม่มีแสงสว่างในตัวเอง องค์ประกอบเป็นไฮโดรเจนกับฮีเลียมเป็นส่วนใหญ่ นะ จริงๆแล้วเนี่ย อ่า มันมีช้อยอยู่สองข้อคือ กอไก่กับงองูเนาะ แต่ถ้าพูดถึงว่าความหนาแน่นถ้าเทียบนะระหว่างดาวเคราะห์แก๊สกับดาวเคราะห์หิน ดาวเคราะห์หินเนี่ยจะมีความหนาแน่นมากกว่าอยู่แล้วนะ เพราะว่ามันปริมาตรมันน้อยเนาะ แล้วก็องค์ประกอบหลักๆเนี่ยคือเป็นแร่นะ เพราะฉะนั้นมวลเขาสูงมากอยู่แล้ว ถ้าเทียบกันเองเนี่ย ดาวเคราะห์แก๊สจะมีความหนาแน่นที่ต่ำกว่า แต่ถามว่ามันต่ำแค่ไหน มันก็ไม่ได้ต่ำมาก ถึงขนาดกับว่าลอยน้ำได้นะ คือเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยดาวเคราะห์แก๊สเนี่ยมันจะจริงๆเราต้องพูดว่ามันแบ่งออกเป็นสองส่วน ก็คือส่วนที่เป็นแกนข้างในนะกับส่วนที่มันรัศมีมันกว้างออกมาจนนัวๆไปถึงชั้นบรรยากาศเนี่ยความหนาแน่นมันก็ไม่เท่ากัน หมายความว่าในดาวเคราะห์แก๊สแต่ละดวงเนี่ยจริงๆแต่ละจุดนะแต่ละความลึกความหนาแน่นมันไม่ได้เท่ากันเนาะแต่ถ้าเราถ้าในบริบทของข้อสอบข้อนี้ ใช้คำว่า สูงมากเนี่ยก็เทียบไม่ได้อะจริงๆแล้วอะแต่ถ้าเกิดเทียบกับดาวเคราะห์หินนะก็ถือว่าไม่มากเราก็ตัดข้อนี้ทิ้งได้นะเพราะว่าดาวเคราะห์แก๊สส่วนใหญ่ในระบบสุริยะเนาะก็เป็นเศษเหลือนะจากพวกเนบิวลานะซึ่งเนบิวลาของเราคือโซลาร์เนบิวลาใช่ไหมองค์ประกอบส่วนใหญ่มันก็เป็นไฮโดรเจนกับฮีเลียมอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเป็นอ่าสองดวงข้างหลังเนี่ยนอกจากฮีเลียมกับไฮโดรเจนแล้วมันก็จะยังมีพวกแบบแอมโมเนียมีมีเทนมีอะไรเงี้ยอย่างอื่นด้วยเนาะแต่ว่าข้อนี้ก็ถือว่าเราตอบข้ององูได้นะข้ออื่นตัดทิ้ง